เช้าของการเดินทางวันที่ 15 นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเป็นเรื่องดีนะที่วันนี้อากาศดีนะครับเพราะถ้าหิมะตกเราอาจจะติดที่นี่อีกวันหนึ่งนะครับดังนั้น9โมงเช้านะกินข้าวแล้วก็ 10โมงนะไปกันต่อนะกิจกรรมยามเช้านะก่อนกินข้าวนะก็ ออกกายบริหารก่อนนะฮะยืดเส้นยืดสายนะครับวันนี้ต้องเดินอีกประมาณ 9-10 กิโลนะฮะ วิวใช้ได้เลยฮะ เนี่ยฮะที่พักคืนนี้27 บาทต่อคืน โอเคฮะตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะฮะ ได้เวลาออกไป ทรมานร่างกายกันต่อนะ วันนี้นะฮะเป้าหมายเราอยู่ที่9 กิโลเมตรครึ่งโดยประมาณนะฮะเราจะไปที่เมืองมานังนะฮะ เมืองอีกหนึ่งเมืองเป้าหมายนะฮะชาเม่มานังนะฮะทิลิโคเล็กแล้วก็ ทูลงพาสนะฮะแล้วก็ว่ากันอ่ะวันนี้เราจะถึงมานังแล้วโอเค ลุยหนาวดูปากดิปากแตก โอเคเดี๋ยวทาลิปมันก่อนไปฮะเดินทางกันต่อ เนี่ยฮะเขาก็จะสร้างบ้านเป็นหินนะฮะเขาก็จะทุบๆหินนะแล้วก็เอาไม้มาทำนะเหมือนกับคล้ายๆซีเมนต์นะฮะแต่น่าจะเป็นลักษณะของดินผสมซีเมนต์หรืออะไรสักอย่างนะ